การปล้นสะดมเรือสินค้าที่ผ่านทะเลแดงนะคะ กลายเป็นปัญหาที่คุกคามพาณิชย์นาวีทั่วโลกรวมถึงเรือของไทย ซึ่งต้องใช้เส้นทางในการขนส่งสินค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะพาไปดูเหตุผลที่เจ้าของเรือส่วนใหญ่ต้องยอมจ่ายเงินค่าไถ่ให้กับโจรสลัดโซมาเลียค่ะ
การเพิ่มจำนวนของโจรสลัดที่ดักปล้นสะดมสินค้าและเรือสินค้าในอ่าวเอเดน ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและธุรกิจการเดินเรืออย่างมหาศาล เพราะโจรสลัดจะเรียกค่าไถ่แลกกับอิสรภาพของลูกเรือและสินค้าในเรือไม่ต่ำกว่า 1 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 32 ล้านบาท ข้อมูลจากสถาบันวิชาการในประเทศอังกฤษประเมินว่า เมื่อปีที่แล้วโจรสลัดมีรายได้จากการเรียกค่าไถ่สูงถึง 30 ล้านเหรียญหรือประมาณ 1,150 ล้านบาท ในจำนวนนี้มีเรือสินค้าของไทยถูกยึดไว้ 3 ลำ มีลูกเรือมากกว่า 70 ชีวิตเป็นตัวประกันและถูกเรียกค่าไถ่ราว 60 ล้านบาท ความเสียหายนี้ยังส่งผลกระทบต่อต้นทุนของสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากผู้ประกอบการต้องใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อจ่ายเป็นค่าไถ่เรือ รวมทั้งมาตรการรักษาความปลอดภัยและค่าประกันภัย ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกนำมารวมเป็นค่าใช้จ่ายบวกไปกับตัวสินค้า มีการประเมินแล้วว่าในปีนี้ภาคพาณิชย์นาวีต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 60-70 ล้านเหรียญหรือประมาณ 2,100-2,450 ล้านบาทเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีบางประเทศต้องส่งเรือรบของตนเอง มาประกบเรือสินค้าระหว่างการเดินทางเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้น สหประชาชาติไม่ได้นิ่งนอนใจต่อปัญหานี้ โดยเรียกร้องให้กองเรือนานาชาติ เข้ามาร่วมกับการปราบปรามโจรสลัด ซึ่งเป็นที่มาของภารกิจสำคัญของกองทัพเรือไทยในการส่งกำลังพล 351 นาย พร้อมเรือหลวงซิมิลันและเรือหลวงปัตตานี เข้าประจำการผลัดเปลี่ยนกับกองเรือนานาชาติอีกกว่า 29 ประเทศ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ สกัดการปล้นสะดมสินค้ากลางทะเลจากกลุ่มโจรสลัด และดูแลเรือสินค้าสัญชาติไทย และเรือสินค้าของประเทศอื่น ๆ ที่ต้องใช้น่านน้ำนี้เป็นเส้นทางขนส่งไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย อันนพ มันภูลรายงาน